ไม่ใช่ใหม่ใครจะกล้า ดาวิกาจัดเต็มชุดสุดซีดจนพี่เต๋อบ่น ที่เห็นนั้นเอวหรือกระดาษ ใครๆก็ออกปากทักภาพล่าสุดในไอจีของสาวใหม่ดาวิกา เพราะชีเล่นมาในชุดสุดแซ่บ เสื้อหนังที่ปิดแค่หน้าอกด้านบน โชว์หน้าท้องเนียน และ LS บางเฉียบ สวยซี้ดจนต้องร้องขอชีวิต เล่นเอาสาวๆชาวเน็ตแห่แซวกันลั่น ถามจริงชุดนี้ถ้าหุ่นไม่ดีระดับใหม่ดาวิกา ใครหน้าไหนจะกล้าใส่กันคะคุณ ด้านหวานใจอย่างพี่เต๋อ ฉันทวิชช์เห็นแล้วยังออกปากบ่นเอ้ยแซวเล่นๆว่าเสื้อเล็กเสื้อน้อย งานนี้ไม่ต้องบอกก็รู้ ลุงเต๋อแกห่วงน้องลิงแหละดูออก